ลูกชาวนามาทำงานกลางไร่กลางแดด
ทำไร่ทำนาแล้วมันยังไง เหนื่อยไหมคะพ่อวันนี้
ไม่เหนื่อยเลยลูก ขายข้าวได้เงินน่ะ หายเหนื่อยไปหมดเลยลูก
จริงค่ะ เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน เดี๋ยวหนูทำอาหารให้กินค่ะพ่อ
ได้อะไรก็ได้วันนี้กินอะไรก็ได้หมด
อ้าว มีหมาเดินผ่านมาอีกแล้วพ่อ
อีแป้ง
นั่นไงเห่าละ
ลูกชาวนามาทำงานกลางไร่กลางแดด โอ้โหผิวเสียหมดนะแก
ทำไร่ทำนาแล้วมันยังไง ก็ยังดีกว่าคนบางคนเดินลอยไปลอยมาไม่ทำอะไรเลย
อ่าก็ฉันมีตังค์อะพ่อเป็นกำนันก็ต้องเดินไปเดินมาไม่ต้องมาทำงานเหนื่อยๆแบบนี้แหละ
มีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะจ๊ะ มันต้องมีสมองด้วย เข้าใจไหม
ก็มีอยู่นี่ไง
เออ แต่ฉันมองไม่เห็นไง มันใสไปหมดเลย
อ่ะอีนี่
ทำไม
เฮ้ย
ไม่ต้องไปยุ่งมัน ไม่ต้องฟังเสียงนกเสียงกาลูก
ดีนะพ่อแกห้ามไว้ก่อนอะ
ไปทำกับข้าวให้พ่อกินดีกว่าไป
เอ้ยรีบไปค่ะพ่อก่อนที่เคียวในมือมันจะฟันหัวคน พ่ออะ ไม่น่าห้ามหนูเลยเมื่อกี้
หนูจะไปสนใจมันเลยลูก คนมันไม่มีการมีงานทำหนูช่วยพ่อทำงาน เรียนหนังสือก็เก่ง เอาเวลา ไปอ่านหนังสือ ไปสอบให้ได้คะแนนสูงๆลูก
ก็หนูรำคาญอ่ะ เจอที่ไรก็เห่าเห่าเห่าอยู่นั่นแหละ เมื่อกี้นะถ้าพ่อไม่ห้ามนะจะเอาเคียวเฉาะปากมันให้มันพูดไม่ได้ให้มันเห่าไม่ได้หลายวันไปเลยรำคาญ
ก็มันแซวแป้งตั้งแต่เด็กแล้วจำไม่ได้เหรอลูกจะไปสนใจมันทำไม ไปเถอะปะ หาข้าวกินแล้วไปได้อ่านหนังสือลูกปะ
หนูไปทำกับข้าวให้พ่อก่อนนะ
ปะ ปะ
พ่อไปพักนะ
พ่อก็หิวแล้ว
อ่ะ จดหมายถึงเรานี่ จดหมายอะไรอ่ะ พ่อ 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 พ่อดูนี่ดิ
อะไรลูก
หนูสอบชิงทุนไปเรียนต่ออเมริกาได้แล้ว
โอ้เก่งจังเลย
พ่อคะเขาให้หนูเรียนฟรีอ่ะถึงปริญญาตรีเลยนะคะ
โอ้เก่งมากๆเลยลูกแป้ง
ดูนี่สิ
พ่อดีใจจังเลย
เอ่อ พ่อคะเขาบอกว่า
อะ
เขาให้เราแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะ
อะไรนะลูก
เราต้องออกเองตั้งแสนหนึ่ง
แขนเหงื่อลูก
หนูคงไม่ได้ไปแล้วอะค่ะ
ไปสิลูก ไปเถอะ
จะไปได้ยังไงอะคะพ่อ ก็บ้านเราไม่มีเงินเลย ไม่เป็นไรค่ะพ่อ เรียนเมืองไทยก็ดีเหมือนกัน หนูจะได้อยู่ดูแลพ่อ แล้วก็อยู่ดูแลสวนเราด้วยไง เนาะ
เดี๋ยวพ่อคิดดูก่อนลูก
นี่แสนหนึ่งนะครับ
นี่เอกสารรถครับ
ครับ ทางเต็นท์รถคงประเมินราคาให้ได้เท่านี้นะครับเพราะว่ารถมันก็หลายปีแล้ว
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม
ครับ
แป้ง จะอ่านจดหมายอยู่อีกเหรอลูก
อ้าวพ่อ มันก็แอบเสียดายนิดนึงอะพ่อ
พ่อรู้ว่าหนูอยากไป
<laughs> ไม่เป็นไรพ่อ อย่างน้อยแบบว่าเราก็ภูมิใจในตัวเองที่เราสอบได้ ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไร
ใช่แป้งเก่งอยู่แล้ว นี่จ้ะลูก
อะไรอะพ่อ
หนึ่งแสนบาท
พ่อไปเอามาจากไหน
เขาขายรถพ่อไปแล้ว
พ่อไม่เอาสิ
เอาลูกปะ เอาไปเลยพ่อขายรถไปแล้วลูก
พ่อมันเป็นรถที่พ่อรักมากเลยนะ
เพื่ออนาคตของลูก รถพ่อซื้อใหม่ได้
พ่อ
ไม่เป็นไรลูก หนูไปเรียนให้จบ แล้วค่อย เก็บตังค์กลับมาซื้อรถให้พ่อนะลูกนะ
ขอบคุณนะคะพ่อ
ไปลูกปะ เดินหน้าลูก
ขอบคุณนะคะ หนูจะตั้งใจเรียนจริงๆ
เอาให้สำเร็จ นะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
รถคันเดียวพ่อไม่เสียดายหรอกลูก ขอบคุณครับ ใครเนี่ย
พ่อ
อ่ะแป้ง
ไหวไหมเนี่ยพ่อ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
เพิ่งกลับมาค่ะพ่อ ก็รีบกลับมาหาพ่อเลย
โอ้ยพ่อดีใจมากเลยลูก
หนูเห็นแบบเนี้ย หนูไม่อยากให้พ่อทำสวนต่อแล้ว พ่อไปอยู่อเมริกากับหนูไหม
มันเป็นอาชีพพ่อนะลูก
ไม่ต้องหรอกค่ะพ่อ พ่อแก่แล้ว พ่อพักได้แล้ว หนูจะดูแลพ่อเอง
พ่อยังทำไหวอยู่ลูก
พ่อไปอยู่กับหนูเถอะนะ
แล้วพ่อจะไปทำอะไรอ่ะลูก
ไม่ต้องทำอะไรเลยพ่อ หนูจะดูแล
หนูจะเลี้ยงพ่อไหวเหรอ
ไหวสิพ่อ
พ่อคิดดูก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ หนูมีเวลาให้พ่อคิด
ขอพ่อไปดูที่นา พ่อก่อนได้ไหม
ได้ หนูพาไป ไป
แล้วลูก
ไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่ แล้วเราจะเอายังไงกับที่นาแปลงนี้ดีล่ะลูก
พ่อคะ พ่อทำไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ เราปล่อยให้คนอื่นที่เขามีกำลังมีแรงที่จะทำมาเช่าไปทำเถอะค่ะ จะได้มีคนดูแลด้วย นะคะพ่อ
ยังไงก็พ่อเสียดายอยู่ดีแหละลูก
เอานะพ่อ ไม่เป็นไรหรอก
อืม เอาก็เอา ว่าไงว่าตามกันไปลูกไป
โอ้โห สวยมาก ผู้ชายขับหรือเปล่า หุยไม่มีอ่ะ อ้าวแป้ง
ว่าไง
สุดท้ายแกก็ไปไม่รอดเหรอเนี่ยกลับมาเป็นชาวนาเหมือนพ่อเหรอ
ใครบอกฉันไม่ได้กลับมาทำนาซะหน่อย
หึ
ฉันจะกลับมารับพ่อน่ะ
โหยมารับพ่อไปใช้แรงงานอีกเหรอนี่พ่อก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนะ
ไม่ใช่ ฉันน่ะกลับมารับพ่อไปเมืองนอก
เมืองนอกเหรอ
อืม พอดีฉันจะย้ายไปอยู่อเมริกา ก็เลยจะรับพ่อไปอยู่ด้วยกัน
จ้าหนู
เฮ้ย
แป้งเขาไปอยู่อเมริกามาตั้งนานแล้วเนาะ
อืม ไม่มีอะไรแล้วใช่ปะ พ่อจะไปตลาดใช่ไหมคะ
ไปส่งพ่อหน่อยนะลูกนะ
ได้ค่ะ
เฮ้ย
หลบหน่อยนะ พอดีฉันจะเอารถใหม่ ไปส่งพ่อฉันที่ตลาดอ่ะ
นี่รถเธอเหรอ
อืม
โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันสวยงี้วะเนี่ย เฮ้ยทำไมฉันไม่มีแบบนี้บ้างวะ เฮ้ย โอ๊ยอีนี่ เฮ้ย
หลบสิ ขวางอยู่ได้
เฮ้ยอีแป้ง เฮ้ย